สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชกเจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวันครับถ้าคุณชอบมวยนะครับตรงนี้แหละคือที่ของคุณ วันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์มวยครับผมพร้อมให้สามตัวชอบนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่สามสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตัวชอบคู่แรกนี้ก็ไปกันที่คู่แรกของรายการเลยนะครับเป็นคู่ระหว่างก้องสนั่นสอเทียนโพนะครับวันนี้ก็เจอกับแสงตะวันสอพงษ์อมรนะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่นะครับผมคู่นี้ใครแพ้ตกรอบทันทีครับฝ่ายแดงครับก้องสนั่นนะครับนักชกจากกระบี่ครับอายุสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์นะครับเจ้าตัวเนี่ยเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับประเภทหมัดเท้าเข่าศอกนะครับผม มีเข่าในนี่เหนียวแน่นนะครับผมเป็นมวยตัวเล็กนะครับแต่ว่า ใจสู้นะครับผมหัวจิตหัวใจดีครับออกอาวุธได้หนักแรงด้วยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันนะครับเจ้าตัวนี่ก็เป็นนักชกจากสตูลนะครับอายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนนะครับผม ตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สพงษ์อมรนะครับที่จังหวัดสงขลาครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับจะมากกว่าประมาณ สามสี่ กิโลเลยนะครับ สไตล์การชกนี่เป็นมวยฝีมือดีนะครับประเภทดักจังหวะฝีมือดีนะครับผมดักเตะดักต่อยดักแทงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับผมออกอาวุธดีครับสมองมวยดี ไอ คิว มวยดีนะครับผม คู่นี้นะครับผมก็ไฟล่าสุดของทั้งคู่เนี่ย ทางด้านกองสนั่นวันนั้นก็แพ้คะแนนให้ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยมานะครับเป็นมวยตัวเล็กกว่าเขาด้วยนะครับวันนั้นแต่ว่าออก อาวุธได้ดีนะครับสู้ได้ดีเลยนะครับวันนั้นนะครับแต่ว่าก็แพ้คะแนนไปครับ ส่วนทางด้านของแสงตะวันนะครับวันนั้นก็ชนะคะแนนกัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับ แสงตะวันนี่เป็นมวย ตัวสำรองนะครับขึ้นมาจากตัวสำรองครับ คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับ ต้นๆเนี่ยอาจจะบทเบียดสูสีคู่ขี้นะครับแต่ปลายๆนี่ผมชอบไปทางด้านฝ่ายแดงครับชอบไปทางด้านก้องสนั่นครับดูว่าเข่าในนี่เหลี่ยมเข่าในนี่จะทำได้ดีนะครับปลายๆนี่น่าจะบทเบียดแซงทางด้านของเจ้าแสงตะวันไปได้นะครับ คู่นี้ชอบไปทางฝ่ายแดงครับ ก้องสนั่นสอเทียนโพ ส่วนคู่ถัดมาก็เป็นคู่ที่สองของรายการนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่อยู่ครับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้ก็มาเจอกับคู่ปรับเก่านะครับผมแคมเมรูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับ ฝ่ายแดงครับอนันตชัยนะครับผมก็เป็นนักชกจากยะลานะครับอายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ เจ้าตัวเนี่ยฟิตซ้อมอยู่ที่ลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ห้าสิบสี่กิโลนะครับเจ้าตัวเป็นมวยขวานะครับมวยเข่าครับประเภทมวยเข่าฝีมือด้วยนะครับผม เป็นมวยสมองดีนะครับดักจังหวะฝีมือได้ดีนะครับผมออกอาวุธได้รวดเร็วคล่องแคล่วนะครับ ส่วนทางด้านแคมารูนนะครับผมก็เป็นนักชกจากระยองครับอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะครับ เจ้าตัวเนี่ยตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ลมหนาวนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็เท่ากันครับห้าสิบสี่กิโลนะครับ สไตล์การชกนี่เป็นมวยเข่านะครับผมเข่าฝีมือนะครับ เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเลยนะครับผมประเภทขวาคอคล้องคอล็อกตีนะครับผม ตีนซ้ายหน้านี่ออกได้ดีนะครับผม ไฟล่าสุดของทั้งคู่นี่ทางด้านของแคมารูนนะครับไฟนั้นนี่พลิกแพ้คะแนนให้ เจ้าพายพยัคฆ์ทอตอพับพานาลายนะครับวันนั้นไปโดนศอกยกสี่ครับผมพลิกแพ้คะแนนไปเลยนะครับ ส่วนทางด้านของอนันตชัยนะครับ ไฟนั้นล่าสุดนี่ก็เอาชนะคะแนนเพชรลุ่งโลจน์โชติบางแสนมานะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับเป็นทางด้านของแคมารูนนะครับวันนั้นนี่จับตีวงในนะครับผมชนะคะแนนอนันตชัยและนาวอเตอร์ไซมานะครับ คู่นี้ก็มองไปที่ไปๆครับผมต้นๆก็อาจจะบทเบียดสูสีกันไปบ้างนะครับผมแต่ไปปลายนี่ผมก็ยังชอบเข่าในของแคมารูนนะครับกระโดดขวาคอล็อกลัดตีนะครับผมแต่ถ้าต้นๆอนันตชัยทำได้นะครับทำได้ดีนะครับ แล้วไปปลายเลือกคุมเกมนะครับดักเตะดักต่อยดักแทงไปเรื่อยก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับแต่คู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่แคมารูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับเป็นมวยเคยชนะมานะครับแล้วไปปลายเนี่ยเจ้าตัวก็ขยันนะครับล็อกลัดตีวงในนะครับผมอาจจะแซงเข้าป้ายไว้ได้นะครับคู่นี้ไปทางฝ่ายน้ำเงินนะครับ ส่วนคู่ถัดมานะครับก็เป็นคู่ที่สามของรายการนะครับ คู่นี้ครับเป็นคู่ระหว่างเป๊กกระเป๋าลิงกี้นะครับวันนี้มาเจอกับดาวินชีลักกี้บันเทิงนะครับหรือน้องแชมป์นะครับ ฝ่ายแดงครับเป๊กครับก็เป็นนักชกจากยโสครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนนะครับ เจ้าตัวตอนนี้ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสมนึกนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ ห้าสิบหก กิโลครับเจ้าตัวเป็นมวยเข่านะครับประเภทเข่าในอาชีพเลยนะครับเข่าเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมล็อกลัดตีนะครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินติดติดดีนะครับออกอาวุธขยันครับ ส่วนทางด้านดาวินชีนะครับก็เป็นนักชกจากนครราชสีมาครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนนะครับ เจ้าตัวนี่ตอนนี้ฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่น้อยกว่าหนึ่งกิโลอยู่ห้าสิบห้ากิโลนะครับ เจ้าตัวเป็นมวยฝีมือนะครับประเภทจังหวะฝีมือครับครบเครื่องนะครับผม นอกได้ในดีนะครับเก๋าเกมครับ อาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับผมแข็งแกร่งครับผม ดักเตะดักต่อยดักแทงนะครับ ไฟล่าสุดนี่ทั้งคู่นะครับผม เคยเจอกันมาแล้วนะครับผลออกมาเสมอครับวันนี้ครับมาจัดให้แก้มือล้างตากันใหม่นะครับ คู่นี้นะครับผมก็ยังมองไปที่ คู่นี้นะครับรูปเกมนี่ทางด้านความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับก็อยู่ทางด้านเป๊กปตททองทวีนะครับเรื่องเข่าในนี่วงในนี่เป๊กแน่นอนครับส่วนทางด้านจังหวะฝีมือดีนะครับผมดักเตะดักต่อยดักแทงนี่ไม่เลือกปะทะนี่ผมว่าดาวินชีนี่ดูดีนะครับสมองมวย ไอ คิว มวยถือว่าดูดีกว่านะครับ ไฟที่แล้วนี่ก็ดูว่า ไม่น่าแพ้นะครับดาวินชีนะครับดูน่าชนะด้วยนะครับ คู่นี้นะครับตัวนี้วันนี้ให้ไปทางดาวินชีนะครับดูว่า ดักเตะดักต่อยดักแทงไม่เลือกปะทะนะครับผมใช้สมองมวย ไอ คิว มวยเข้าสู้นี่ยังไงนะครับเข้าเส้นชัยแน่นอนนะครับคู่นี้ไปทางฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวินชีลักกี้บันเทิงนะครับผม ก็จบกันไปนะครับสำหรับสามตัวชอบวันนี้นะครับพักยกมวยไทย Online ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับและถ้าอยากได้ทีเด็ดก่อนใครทุกวันพร้อมมากลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพกดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผมสวัสดีครับ